สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หกราศีดวงล่ำซำรับทรัพย์จัดเต็ม คลิปนี้นะคะ แอดมินจะมาเปิดตัว คนหกราศีที่เตรียมตัวขึ้นแท่นคนโชคดีกันเลยนะคะ งวดนี้เตรียมรับทรัพย์จัดเต็ม มีเกณฑ์รวยรับโชค จะมีราศีไหนบ้างนั้น ตามแอดมินมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ในเรื่องของการงานจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นตำแหน่งที่ก้าวหน้าขึ้น งานใหม่ การลงทุนใหม่ หรือความมั่นคงทางธุรกิจและการเงิน อาจมีเรื่องให้ตัดสินใจสำหรับบางคนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยจะเป็นการเงินในขนาดใหญ่ เป็นได้ทั้งด้านบวกหรือลบ อาจจะเป็นการลงทุนหรือหนี้สิน ถึงเวลาวางแผนระบบการเงินอย่างรอบคอบแล้วล่ะค่ะ ใช้เหตุผลและการคิดบวก จะมีผลบวกเข้ามามากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ ส่วนเรื่องความรัก ช่วงนี้คนมีคู่ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าไม่เคลียร์จนชัดเจนจะพาพังได้ ส่วนคนโสดจะรุกหรือถูกรุกทุกทางเพื่อให้ได้ความรัก แต่ระวังการถูกตอบโต้กลับนะคะ สุขภาพช่วงนี้แข็งแรงค่ะ และจะดียิ่งขึ้นถ้าใส่ใจสุขภาพระยะยาว ระวังการทำงานหนัก หรือการกินการอยู่ที่ทำให้เสียสุขภาพนะคะ ข้อควรระวัง ภาระหน้าที่จะมีมากขึ้นแบบน่าหนักใจ ทำให้สุขภาพร่างกายมีปัญหา เจ็บป่วยกระทันหันได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ให้ทำบุญถวายสังฆทานอุปกรณ์การเรียน สมุดหนังสือยารักษาโรค ลดทอนเคราะห์ให้เบาบางลงนะคะ มาถึงราศีที่สองเลยค่ะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน เรื่องงานนะคะ จะส่งผลช้ากว่าที่เราคาดหวัง คนที่รอผลสมัครงานยังต้องรออีกสักระยะ การทำงานต้องการแรงบันดาลใจ และเป้าหมายชัดเจนถึงจะรุ่งได้ค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ด้วยความกังวลในสถานการณ์ที่แก้ไขอะไรไม่ได้มาก ทำให้ระมัดระวังการใช้จ่าย และก็วางแผนบริหารเก็บออมอย่างดี แต่มันกลับเป็นผลดีต่อเราในภายภาคหน้า จงช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่าเราบ้าง วงจรกุศลกรรมจะมีพลังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ คนมีคู่ถึงเวลาปรับสมดุลความสัมพันธ์ให้เท่าเทียมกว่าที่เคยเป็นมา จะสร้างความรู้สึกดียิ่งขึ้น ส่วนคนโสดได้พบรักคนที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าใช่ และสนุกกับการค้นหาความรักด้วยวิธีการใหม่ๆด้วยล่ะค่ะ สุขภาพให้สังเกตสัญญาณที่ร่างกายของเรากำลังบอกมา เราสามารถป้องกันการเจ็บป่วยด้วยการใส่ใจดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ออกกำลังกายและทานอาหารดีๆมีประโยชน์นะคะ ข้อควรระวัง สัมพันธภาพที่ดียังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่มาก ต้องทำงานเป็นทีม และระวังการขัดแย้งผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ให้ทำบุญตักบาตรด้วยอาหารประเภทเส้น วุ้นเส้นขนมจีนฝอยทอง จะก่อให้เกิดลาภผลอันดีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมถุนเลยค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม การงานช่วงนี้นะคะ ควรจัดลำดับงานที่มีมากเกินกำลังให้ดีก่อนจะปั่นป่วน ให้ทำงานที่สำคัญให้สำเร็จก่อน ช่วงนี้งานที่มีความเสี่ยงจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ เรื่องการเงินควรประเมินสถานะทางการเงินของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา เพื่อจะได้จัดการอย่างถูกต้อง และไม่ส่งผลเสียในระยะยาว เป็นเวลาของการให้ จะมากหรือน้อยก็สร้างพลังตามกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ เมื่อให้ทรัพย์ก็จะดึงดูดทรัพย์เข้ามาค่ะ ส่วนเรื่องความรัก แนวทางความรักเนี่ย จงเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ถ้าความรู้สึกว่าคนนี้ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอม และอาจจะมีคนอยากติดตาม คนมีคู่เป็นช่วงดีนะคะ ที่จะยกระดับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ สุขภาพแข็งแรง กระชุ่มกระชวย ถ้างดรับเรื่องเครียดจากรอบข้างบ้าง ก็จะเบิกบานอยู่เสมอค่ะ ข้อควรระวัง ต้องมีสติไม่ใจลอย เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝัน จะเจ็บตัวผ่าตัดเป็นคดีความขึ้นได้นะคะ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญบริจาคโลงศพและผ้าขาวห่อศพ ลดทอนเคราะห์ร้ายอันตรายที่จะเกิดให้เบาบางลงไปค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน การงานช่วงนี้คุณจะ high power สุดๆ มีศักยภาพในการทำงาน ผู้คนจะตามคุณ พึ่งพาคุณ และคุณก็นำได้ด้วย มีโอกาสมาให้ทำ และสามารถสนุกกับความสำเร็จเต็มที่ ผู้ช่วยหญิงหรือนายผู้หญิงจะช่วยให้ราบรื่นขึ้นนะคะ ด้านการเงินกระแสเงินจะดีขึ้นในช่วงนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่จะเป็นเหตุผลให้ใช้จ่ายแบบไม่บรรยะบรรยังนะคะ ให้เดินตามแผนการเงินที่วางเอาไว้ต่อไป มีเผื่อสำรองไว้สำหรับสิ่งที่ไม่คาดหมายในอนาคตค่ะ ความรักช่วงนี้ให้เพิ่มดีกรีความใจเย็น อ่อนโยนเข้าไปในความสัมพันธ์บ้าง จะทำให้ได้สิ่งต่างๆอย่างแฮปปี้ทุกฝ่าย การยอม การให้เกียรติกัน เป็นวิธีที่เหมาะสมนะคะ ถึงยังไงตัวเราก็มีสถานะแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะค่ะ สุขภาพนะคะ ให้ใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษในช่วงนี้ คนรอบข้างก็พร้อมจะดูแลคุณ มีข่าวดีสำหรับสุขภาพด้วยนะคะ ข้อควรระวัง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ควรลาออกหรือเปลี่ยนงานในช่วงนี้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ให้มีโชคในทางที่ดีนะคะ ควรทำบุญเทกระจาด บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ให้คนตกทุกข์ได้ยากค่ะ มาถึงราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม การงานราบรื่นขึ้น ปัญหาเริ่มลดลง มีคนช่วย ตั้งสติให้มั่นคง จะช่วยให้สถานการณ์ไปได้ดียิ่งขึ้น ส่วนคนหางาน งานที่ใช่จะตอบรับมา สถานการณ์เป็นดังที่ใจหวังเลยล่ะค่ะ เรื่องการเงินนะคะ กระแสทางด้านการเงินจะกลับมาบวก อาจได้เงินเพิ่มจากงาน มีเกณฑ์รับเงินแบบฟลุกๆ แต่ไม่ควรจ่ายทั้งหมดไปในทีเดียว หรือบางคนอาจได้รับของขวัญที่ไม่ใช่เงิน แต่มีคุณค่าทางใจสำหรับเรามากเลยล่ะค่ะ ความรัก ช่วงนี้คนโสด สถานะจะโสดหรือเป็นม่ายต่อนะคะ แต่อาจเป็นความพอใจที่จะสันโดษเอง อย่าลืมปูทางไว้สำหรับการเดทกับคนที่ชอบ เมื่อเลิกปลีกตัว แม้คนมีคู่ก็อยากปลีกวิเวกชั่วคราว แต่ก็ประคองความสัมพันธ์อย่าให้ขาดหาย เพราะคนรักอาจไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ด้วยค่ะ สุขภาพลดน้ำหนักได้ผลแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าลดลงเองให้ลองเช็คภูมิแพ้ร่างกายเพื่อความสบายใจ ถ้าเจ็บป่วยให้ลองพิจารณาการบำบัดทางเลือก อาจจะดีขึ้นนะคะ อาจมีประกันหรือคนใจดีช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาล เป็นช่วงดีที่จะได้ทำบุญค่ะ ข้อควรระวัง ความวุ่นวายขัดแย้งจะเกิดขึ้นได้ง่าย ทำให้เกิดเรื่องพิพาทบาดหมางใจกับคนใกล้ชิดอย่างมากเลยนะคะ เคล็ดลับเสริมดวง ให้ไปไหว้สักการะท้าวมหาพรหม ด้วยพวงมาลัยดาวเรือง เสริมดวงความรักความเมตตาอุปถัมภ์ค่ะ และแล้วก็มาปิดท้ายกันที่ราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม การงานนะคะ คนที่รู้สึกว่าการงานติดกิ๊กติดกักหรืองานที่ทำอยู่ไม่ตอบโจทย์ชีวิต ไม่ปลอดภัย ไม่เห็นทางก้าวหน้า เรามีสิทธิ์เลือกเปลี่ยนไปในสิ่งที่ใช่ อาจลองพึ่งพลังแห่งศรัทธา ตั้งจิตและอธิษฐานเพื่อพลังบวกมาสู่คุณเองค่ะ เรื่องการเงินควรจัดระเบียบความคิดเรื่องการเงินใหม่นะคะ ความคิดส่งผลต่อการกระทำและต่ออนาคตของตัวเรา ถ้าคิดว่าใช่ก็ใช่ คิดเชิงบวกก็จะบวก วางแผนการเงินที่ดี และเดินตาม จะมั่นคงในระยะยาวค่ะ สามารถมองหาแหล่งสร้างรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้นะคะ ความรักช่วงนี้คุณกับคนรักใจตรงกันในการทำทุกสิ่ง ไม่มีอะไรต้องกังวล ความสัมพันธ์ก้าวหน้า จะขอเป็นแฟนขอมั่นขอแต่งงานขอจดทะเบียน จะได้คำตอบที่รอคอยค่ะ สุขภาพถึงจะแข็งแรงก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงอวบขึ้นได้ง่าย สร้างความเคยชินใหม่ๆที่ดีต่อสุขภาพ ลดละสิ่งที่ทำลายสุขภาพอย่างเด็ดขาดค่ะ ข้อควรระวัง ปัญหาเก่าอาจหวนกลับคืนมา ให้เกิดเรื่องวุ่นวายใจ ให้ระวังบุตรบริวารจะก่อเหตุให้ขุ่นข้องหมองใจนะคะ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้ราบรื่นสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวัง ด้วยการเลี้ยงอาหารเด็กพิการ หรือคนชรานะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงหกราศีที่มีเกณฑ์ดวงล่ำซำในช่วงนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ